สวัสดีครับ แนวทางหวยลาวนะครับ งวดวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับ ส่วนที่ผมคิดได้สี่กับสองนะครับ แล้วส่วนถัดไป ผมคิดได้สี่กับห้านะครับ แล้วส่วนนี้ก็ผมก็คิดได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ แต้มสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ วันนี้ผมคิดได้หกเจ็ดแปดเก้า ห้าหนึ่งสองนะครับ งวดที่แล้วโหลดนะครับ แต้มโหลดครับ เดี๋ยวมาดูชุดสรุปนะครับ ผมคิดได้ห้าหนึ่งสองนะครับ สองตัวได้ห้าหนึ่งห้าสองหนึ่งสองนะครับ รวมๆแล้วเลขมีแค่สี่ห้าตัวเองลองไปจับชุดดูนะครับเพื่อจะได้รางวัลใหญ่ครับผม สวัสดีครับ